ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีพ่อหม้ายคนหนึ่งชื่อว่าอีตาเพิดซึ่งว่าตาเพิดนั้นเป็นคนใจหายแถมมีหน้าตาน่ารังเกียจและมักม่านพ่านหายคนอื่นจนติดเป็นนิสัยจังเฮ็ดให้ชาวบ้านจำนวนหลายบ่ค่อยมักนิสัยตาเพิดพ่อป้านใดตาเพิดมีลูกสาวสองคนผู้เป็นเอื้อยชื่อว่าหงทองซึ่งว่าหงทองนั้นมีนิสัยเห็นแก่ตัวมักเอารัดเอาเปรียบคนอื่นโลภมากโลภาและมักปล่อยด่าชาวบ้านทั่วไปซึ่งบ่แตกต่างหยังกับพ่อของตนเลยส่วนผู้เป็นน้องชื่อว่าลิสาลิสามีหน้าตาที่สวยสดงดงามและเป็นคนดีและฮู้จักสัมมาคารวะเหียบห้อยอ่อนโยนซึ่งแตกต่างกับผู้เป็นเอื้อยและพ่อหลายจังเฮ็ดให้ชาวบ้านเป็นจำนวนหลายฮู้สึกอีดูต้นสงสารและฮักใคร่ในตัวลิสาผู้เป็นน้องบ่ว่าลิสาสิเดินทางไปไสมาไสก็มีชาวบ้านจำนวนหลายเขามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยความเป็นห่วงตาเพิดผู้เป็นพ่อฮักหงทองผู้เป็นเอื้อยหลายจังได้เลี้ยงดูหงทองผู้เป็นเอื้อยอย่างสนุกสุขสบายและตามใจทุกอย่างส่วนผู้เป็นน้องต้องเฮ็ดเวียกหนักทุกอย่างทั้งตักน้ำนึ่งข้าวหุงแกงและก็เวียกงานเฮือนซ่านทุกอย่างเพื่อรับใช้พ่อและเอื้อยของตน
พอจักหน่อยเขาเฮียนเนี่ยลูกจะได้เครื่องใหม่ๆได้เกิบลูกก็จะได้โต้ใหม่ๆพอโต้เก่ามันบ่งามลูกเลยบ่มัก
เออนะพ่อสิซื้อให้ใหม่ดอกของจิบจ่อยลูกจะได้หยังพ่อก็ซื้อให้ได้หมดหั่นละ
แล้วก็ซื้อน้ำอบน้ำหอมให้ลูกใหม่ๆนะเด้อซื้อให้แต่ลูกคนเดียวไดบ่ต้องไปซื้อให้อีลิสาไดจักหน่อยมันสิงามก่อนลูกลูกบ่ยอมเด็ดขาดไดพอ
ได้สำหรับลูกสุดที่ฮักของพ่อพ่อจัดให้ได้หมดหั่นละจักหน่อยนี่พ่อสิออกไปขายควายมาซื้อเครื่องเข้าเฮียนให้ลูกส่วนอีลิสานุ่งเครื่องเก่าๆขาดๆไปก่อนเด้อ
ลูกหนึ่งเครื่องเก่าก็ได้ อีกอย่างเครื่องเก่ามันก็ยังดีอยู่สิซื้อใหม่ให้เปลืองเงินเฮ็ดหยัง
พอเอลิสามันเว้าให้ลูกอีกแล้วมันว่าลูกเป็นคนบ่ประหยัดลูกบ่ยอมเด็ดขาดพ่อต้องให้มันโลด
อีลิสามึงบอกให้เอื้อยมึงเฮ็ดหยังพ่อแต่กูสิซื้อเครื่องให้เอื้อยมึงหน่อยเดียวเอื้อยของมึงเป็นสาวแล้วก็ต้องซื้อเครื่องแพงเป็นธรรมดา
เครื่องเก่ามันก็ยังดีอยู่สิจำเป็นไปซื้อเครื่องใหม่เฮ็ดหยัง เอาเงินไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเอาไว้กินในครอบครัวสิบ่ดีก่อนบ่
มึงบ่ต้องเว้าอีลิสาคันมึงเสียดายเงินหลายมึงก็บ่ต้องเฮียนสาแม่นล่ะให้เอื้อยมึงเฮียนคนเดียวดีกว่า
อย่าว่าจั่งซั้นติพ่อลูกขอเรียนนำเอื้อยได้บ่
มึงบ่ต้องเว้ากูสิส่งแต่เอื้อยมึงเฮียนคนเดียวเท่านั้นมึงสิเป็นคนขี้อิจฉาหลายไปหาตักน้ำมาไว้แต่งกินพูนไวๆกูก็เริ่มหิวแล้ว
ให้เอื้อยไปนำลูกติเดี๋ยวนี้มันก็สิค่ำแล้วลูกบ่กล้าไปดอกลูกย้าน
ลูกบ่ไปไดลูกขี้คร้านลูกสิเข้าไปนอนดีกว่า
เออหงทองลูกบ่ต้องไปดอกจักหน่อยลูกสิเมื่อยให้อีลิสาไปคนเดียวก็ได้ ลิสาให้มึงไปคนเดียวเด้อจักหน่อยเอื้อยมึงสิเมื่อย นั่นล่ะครับลิสาเมื่อได้ยินพ่อของตนเว้าแบบนั้นก็รู้สึกน้อยใจเพราะว่าตนเองก็เป็นลูกพ่อคือกันแต่พ่อกลับฮักลูกสองคนบ่เท่าเทียมกันแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นลิสาก็บ่เคยเคียดแค้นให้พ่อและเอื้อยของตนเลยลิสาจึงได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อและเอื้อยของเขานั้นต้องการก่อนที่จะจับเอากะคูแล้วเดินทางไปห้วยน้ำแห่งหนึ่งซึ่งก็ใกล้พ่อสมควรจังเฮ็ดให้ลิสาย่านกลัวเป็นอย่างมาแต่ก็ต้องจำใจไปเพราะย่านพ่อของตนนั่นหายพ่อไปหอดทาน้ำลิสาก็ได้หีบพาวตักเอาน้ำจนเต็มกะคูแล้วก็ได้หิ้วน้ำเดินทางกลับบ้านและในขณะที่ลิสากำลังหิ้วกะคูเดินทางกลับบ้านอยู่นั้นก็ได้เจอกับยายแก่คนหนึ่งที่กำลังนั่งปฏิบัติธรรมอยู่กองต้นไม้ใหญ่ลิสาเมื่อเห็นแนวนั้นก็หีบพาวนั่งลงแล้วก็ถามยายคนนั้นออกไปว่า
คุณยายมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่หม้องนี้ดนละบ่เพราะว่าที่สันย่างมาวังกี้นี่บ่เห็นคุณยายเลย
โอ้ยายนั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่นี่ก็หลายเดือนแล้วหลานเอ๋ย
ลิสาเมื่อได้ยินแนวนั้นก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าตนเองเที่ยวมาตักน้ำก็เกือบทุกมื้อแต่ก็บ่เห็นคุณยายเลยก่อนที่จะตอบคุณยายออกไปว่า
อ๋อและคุณยายนั่งดนบ่หิวน้ำบ่หลานตักน้ำใสๆเย็นๆขึ้นมาใหม่ๆคุณยายจะกินบ่หลานจะตักให้
กินสิหลานยายกำลังหิวอยู่พอดี
ลิสาเมื่อได้ยินแนวนั้นก็หีบพาวตักน้ำให้ยายแปลกหน้าคนนั้นกินแต่บ่ว่าลิสาสิตักน้ำให้ยายกินหลายปานใดแต่ยายแปลกหน้าคนนั้นก็บ่อิ่มจักเทื่อจังเฮ็ดให้ลิสาตักน้ำจนหมดคุให้ยายกิน
พอแล้วหลานยายกินน้ำของหลานจนหมดคุเลยหลานสิบ่ได้ไปตักใหม่อีกบ่นี่
บ่เป็นหยังดอกห้วยน้ำกับใกล้ๆนี่เองหลานไปตักใหม่ก็ได้
โอ้หลานเป็นคนดีจริงๆขอบใจหลานหลายๆเด้อจักหน่อยหลานกลับฮอดเหือนสิ่งมหัศจรรย์สิเกิดขึ้นกับหลานหลานไปตักน้ำได้แล้วมันสิค่ำแล้วจักหน่อยกับเพื่อนบ่ทัน
จ้าคุณยายหลานไปตักน้ำก่อน
เมื่อเว้าจบลิสาก็ได้ไปตักน้ำคืนใหม่อยู่ห้วยน้ำบ่อนเก่าเมื่อตักน้ำแล้วลิสาก็ได้เดินทางกลับบ้านพ่อเมื่อฮอด ลิสามึงไปตักน้ำจังไดคือด้นแท้มึงบ่ฮู้บ่ว่ากูกับเอื้อยมึงหิวข้าวนี่
ความจริงแล้วลูกบ่ได้มาค่ำปานนี้ดอกพอดีบังเอิญไปเจอยายแก่คนหนึ่งที่กำลังนั่งปฏิบัติธรรมทางเฮาไปตักน้ำหั่นล่ะเลาเกิดหิวน้ำก็เลยเอาน้ำให้เลากินแล้วก็นั่งโศกันหน่อยหนึ่งเลยมาช้า
มึงเอาน้ำไปให้มันกินเฮ็ดหยังห้วยน้ำกับใกล้ๆนึงก็บ่มีปัญญาไปกินเองเนาะมึงก็เอาน้ำไปให้มันกินอีกพ่อซักซ่าเสียเวลามาแต่งอยู่ครัวกินให้พวกโก
แมนแมนไปตักน้ำให้มันกินเฮ็ดหยังซ้ำสิตักน้ำขึ้นมากับบักไม่เมื่อยต่อไปละบ่ให้มันกินละเด้อ
โอ้ยพ่อแต่นำซื่อๆพ่อกับเอื้อยกะขี้ถี่เนาะอีกอย่างคุณยายเราก็บ่ได้ขอน้ำนำดิฉันกินดอกดิฉันนี่ล่ะเอาให้เรากินเอง
กะย้อนมึงเป็นคนแบบนี้ล่ะชีวิตของมึงจังบ่เจริญ
แมนแมนไปหาแตงกินผุ่นกูกับเอื้อยมึงเริ่มหิวละนี่
เออ ไปกะไปถ้าจะข้าวเด้อ
นั่นล่ะครับพอแต่ลิสาเว้าจบน้ำในกระคุที่ลิสาหิวมานั้นก็ได้กลายเป็นเงินคำเป็นจำนวนหลายจนเต็มกระคุไปหมดเมื่อพ่อกับหงทองผู้เป็นเอื้อยเห็นแนวนั้นก็ดีใจสุดขีดก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะดึงเอากระคุที่เต็มไปด้วยเงินคำจำนวนหลายนำลิสาก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
ลิสามึงไปได้เงินคำมาแต่ไสคือหลายแท้
ลูกก็บ่ฮู้คือกันหิวน้ำมาอยู่ดีดีน้ำก็กลายเป็นคำไปหมดสงสัยสิ่งที่อัศจรรย์ที่ยายแปลกหน้าคนนั้นเว้ามันได้เกิดขึ้นแล้ว
แม่นหยังสิ่งที่มหัศจรรย์บอกกูมาเดี๋ยวนี้บ่แม่นมึงหูบ่อนมีทรัพย์สมบัติบ่แล้วมึงถือมาซำนี้แล้วมึงเอาไปเสื่องไว้แม่นบ่อีลิสา
บ่นะลูกหิวน้ำมาอีหลีแต่บ่ฮู้ว่ามันกลับกลายมาเป็นเงินคำได้จั่งใด
ก็แสดงว่ามึงหิวน้ำมาเทื่อใดมันก็จะกลายเป็นคำไปหมดนะเช
เออนี่อาจจะแม่นสิ่งตอบแทนจากคุณยายแปลกหน้าที่นั่งปฏิบัติธรรมที่มึงเว้ามานั่นแท้ๆเลยต่อไปเฮาก็สิรวยแล้วลูกเอ้ย
นั่นล่ะครับด้วยความที่ตาเพิดกับหงทองลูกสาวสุดที่ฮักของตนเห็นว่านำที่ลิสาหิวมานั้นได้กลับกลายเป็นคำและด้วยความโลภอิตาเพิดกับหงทองจึงได้บังคับให้ลิสาไปตักน้ำทุกๆมือและหลายขึ้นกว่าเดิม
ลิสามื้ออื่นนี่ให้มึงไปตักน้ำให้ได้หลายๆโลดเด้อและให้มันได้มื้อหนึ่งหาหาสิบเที่ยวพวกเฮาจึงจะมีเงินค้ำหลายๆและรวยกว่าหมู่ในหมู่บ้านแน่
มาแล้วไปตักให้มันได้หลายๆเที่ยวโลดพวกเฮาจังจะมีเงินค้ำหลายและดิฉันก็จะเป็นคนสวยและรวยกว่าหมู่ในห้องเฮียนเลยน้อพอน้อ
ใส่มากเลยลูกใส่มากเลย
หลังจากนั้นตาเพิดก็ได้บังคับให้ลิสาไปตักน้ำตลอดเวลาจนบ่ได้พักผ่อนเพื่อหวังว่าจะได้เงินค้ำให้หลายที่สุดเมื่อได้เงินค้ำหลายเท่าใดอีตาเพิดพ่อหมายก็ยังบ่พอใจและอยากได้หลายเพิ่มขึ้นอีกพอแต่ลิสามาหอดก็บังคับให้ลิสาไปตักน้ำคืนใหม่ในที่สุดลิสาก็ได้ล้มป่วยด้วยความเมื่อยล้าและบ่สามารถแม้แต่จะย่างไปตักน้ำได้เมื่อเป็นแนวนั้นอิตาเพิดผู้โลภมากจะได้บอกหงทองลูกสาวสุดที่ฮักของตนไปตักน้ำเพื่อที่จะได้เงินค้ำเป็นจำนวนหลายกว่านี้
หงทองลูกสาวสุดที่ฮักของพ่อจงอดทนเอาเด้อให้ลูกสุดที่ฮักจงไปตักน้ำอยู่แคมห้วยบอนอีลิสาตักพุนเด้อและระหว่างทางกับเพื่อนหากลูกพบเห็นหญิงแก่ที่กำลังนั่งปฏิบัติธรรม ให้ลูกเอาน้ำให้ยายแก่คนนั้นกินแล้วลูกสาวสุดที่ฮักของพ่อก็จะเจอกับสิ่งที่อัศจรรย์คือกับอีลิสาเจอ
เมื่อหงทองลูกสาวสุดที่ฮักของตาเพิดได้ยินแนวนั้นก็ฮีบพาวมุ่งหน้าเดินทางไปตักน้ำบ่อนที่ลิสาตักทันทีพอไปหอดหลังจากที่หงทองตักน้ำแล้วหงทองก็ได้หีบพาวหิวน้ำขึ้นมาด้วยความดีใจและหวังว่าตนเองจะได้เงินค้ำหลายกว่าลิสาน้องสาวของตนและในขณะที่หงทองกำลังเดินทางกลับอยู่นั้นหงทองก็ได้เจอกับชายแก่คนหนึ่งชายแก่คนนั้นได้ย่างเข้ามาแล้วก็เว้ากับหงทองออกไปว่า
ลูกเอ๋ยตาหิวน้ำหลายตาขอกินน้ำนำแน่จักหน่อยได้บ่
หงทองเห็นว่าคนที่มาขอน้ำกินน้ำตนบ่แม่นยายแก่ที่กำลังนั่งปฏิบัติธรรมตามที่พ่อของเขาได้บอกจังเฮ็ดให้หงทองโมโหสุดขีดแล้วก็ตอบชายแก่คนนั้นด้วยความอยากหายออกไปว่า
อ๋อยกูไปตักน้ำมาบักไปเมื่อยมึงสิมาขอกินง่ายๆแบบนี้บ่ได้แม่น้ำอยู่กับใกล้ๆนี่ก็บ่มีปัญญาสิไปกินเองบ่จังป๋าให้ตนเองหิวน้ำป้านแน่
เมื่อหงทองเว้าจบหงทองก็ได้กลับบ้านด้วยความอยากหายเมื่อหงทองไปวิทย์แล้วชายแก่คนนั้นก็ได้เว้าออกมาว่า
โอ้ยยิ่งคนนี้นอกจากจะหน้าตาขี้ร้ายแล้วแล้วยังมีจิตใจดำอำมหิตเว้าจ้าก้าวร้าวแท้บ่ฮู้จักน้อยจักใหญ่แล้วก็ขอให้น้ำที่มึงหิวไปนั้นกลับกลายมาเป็นหนอนทั้งหมด
เมื่อชายแก่คนนั้นเว้าจบชายแก่คนนั้นก็ได้เลือนล่างหายไปบ่โดนลูกสาวสุดที่ฮักของอีตาเพิดก็ได้กลับมาหอดเหือนตาเพิดเห็นว่าลูกสาวสุดที่ฮักของตนมาหอดแล้วก็ดีใจสุดขีดก่อนที่จะเว้ากับลูกสาวสุดที่ฮักของตนออกไปว่า
ลูกสาวสุดที่ฮักของพ่อมาแล้วเป็นจังใดยายแก่คนนั้นเห็นบ่ลูก
บ่เห็นเลยพอเห็นแต่ตาแก่เฒ่าๆคนหนึ่งมาขอกินน้ำน้ำดิฉันถือดิฉันด่าถิ่มซ้ำอยากกินน้ำบ่ฮู้จักไปหากินเอง
แมนแมนดามันเทียมแล้วนะอันพวกขี้ข้านแบบนี้สงสัยอีลิสามันสิตัวเฮาบ่จัก
มาละพอสงสัยอีลิสามันสิตัวพอเข้าแล้วสงสัยมันบ่อยากให้ลูกได้คำบ่จักพอ
นั่นล่ะครับตาเพิดเมื่อได้ยินแนวนั้นก็โมโหสุดขีดและบ่โดนนำอยู่ในกระคุที่หงทองตักมานั้นก็ได้กลับกลายเป็นหนอนเป็นทากเป็นปิ้งไปหมดเมื่อตาเพิดกับหงทองเห็นแนวนั้นก็ยิ่งโมโหสุดขีดก่อนที่ตาเพิดจะเข้าไปหาลิสาด้วยความอยากหายโดยบ่คำนึงถึงลิสาที่กำลังนอนป่วยอยู่
ลิสาเอื้อยมึงตักน้ำมามันคือกลับกลายเป็นหนอนทั้งหมดมึงตัวกู้กับเอื้อยมึงแม่นบ่
พ่อเว้าอีหยังลูกบ่เห็นเข้าใจ
กะมึงตัวว่าทางที่เฮามาแต่ตักน้ำจะมีหญิงแก่นางปฏิบัติธรรมอยู่แต่เอื้อยของมึงกลับบ่เห็นหญิงแก่คนนั้นเลยเห็นแต่ชายแก่มาขอกินน้ำน้ำเอื้อยเมืองบัดเอื้อยมึงกลับมาน้ำอยู่ในกระคูกลับกลายเป็นปิ้งเป็นถากไปหมด
ลูกก็บ่ฮู้คือกันล่ะบัดตอนที่ลูกไปก็คือว่าเห็นยายอยู่
มึงบ่ต้องเว้าตัวกูอีกต่อไปให้มึงหนีออกจากเฮือนกูไปเดี๋ยวนี้เฮือนของกูบ่ต้อนรับคนขี้ตัวแบบมึง
ไล่ลูกหนีแล้วลูกสิไปอยู่ไส
หนีไปอยู่ไสกะเรื่องของมึงบ่เกี่ยวกับกูหนีไปเดี๋ยวนี้คันมึงบ่อยากตาย
นั่นล่ะครับลิสาเมื่อได้ยินคำเว้าคำนี้ก็รู้สึกเสียใจหลายและบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดลิสาจึงได้ฮ้องไห้แล้วก็ได้เดินทางหนีออกจากบ้านไปลิสาได้ซัดเซพเนจรไปไกลโดยบ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางนั้นจะเป็นแนวใดเมื่อลิสาไปวิทย์แล้วตาเพิดก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเงินค้ำจำนวนหลายที่ได้มาจากลิสานั้นก็ได้กลายมาเป็นหนอนไตยั่วเยี้ยทั่วเฮือนไปหมด
อ๋อไม่นะเงินค้ำของกูกลายเป็นหนอนไปได้จังใด
เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นคือแนวนั้นจังเฮ็ดให้สองพ่อลูกผู้โลภมากยากจนขึ้นมาทันทีและบ่โดนตาเพิดพ่อหมายก็ได้ล้มป่วยย้อนโรคแปลกประหลาดและก็ตายจากหงทองผู้เป็นลูกไป หลังจากที่อีตาเพิดได้จากไปแล้วหงทองโดยความที่เฮ็ดหยังบ่เป็นและบ่เคยเฮ็ดเวียกเลยหงทองจึงได้กลายมาเป็นขอทานเลาะขอข้าวขอนำนำชาวบ้านมาเกณฑ์และโดยความที่ชาวบ้านรังเกียจเหยียดซังหงทองมาตั้งแต่น้อยจังเฮ็ดให้ชาวบ้านบ่ค่อยได้แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้หงทองกินเพราะปานใดจังเฮ็ดให้หงทองยิ่งอึดหิวขึ้นตืมเว้าแล้วก็เป็นตาสมน้ำหนาเนาะครับเนาะตัดภาพมาที่ลิสานับแต่ได้ออกจากบ้านมาลิสาก็ได้เดินหน้าไปตามทางเรื่อยๆและในขณะที่ลิสากำลังเดินทางอยู่นั้นสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะลิสาได้เดินทางมาพบกับเจ้าชายบิ๊กแบกที่กำลังย่างผ่านป่ามาล่าสัตว์และเมื่อพญาบิ๊กแบกได้เห็นลิสาพระองค์ก็ได้ตกตะลึงกับความงามของนางและก็หลงฮักลิสาเขาทันทีเมื่อเป็นแนวนั้นพญาบิ๊กแบกก็ได้เว้าขึ้นมาว่าคุณเป็นไผจังใดจึงมากล้าย่างผ่านป่าเลิกอยู่คนเดียวแบบนี้
ดิฉันก็เป็นคนท้ายหมู่บ้านนี่ล่ะดิฉันถูกพ่อกับเอื้อยไล่หนีออกจากเฮือนมาดิฉันจึงบ่ฮู้สิไปไสจึงได้ซัดเซพเนจรไปตามป่าตามดงเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ
และเป็นหยังพ่อกับเอื้อยจึงได้ไล่คุณหนีลิสาเมื่อได้ยินแนวนั้นลิสาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตนให้พญาบิ๊กแบ็กฟังพญาเมื่อได้ยินแนวนั้นก็เข้าใจและรู้สึกสงสารและซาบซึ้งในความดีของลิสาที่มีต่อพ่อและเอื้อยของตนพระองค์จึงได้เว้ากับลิสาออกไปว่าคุณซื่อจังใดคุณเป็นคนดีฮู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและกตัญญูต่อพ่อและเอื้อยหลายถึงว่าพ่อกับเอื้อยของคุณจะเป็นคนบ่ดีก็ตาม
ดิฉันชื่อลิสาคุณเด้ชื่อหยังและมาแต่ไสคือแต่งโตคือพญาปกครองเมืองแท้
ผมชื่อบิ๊กแบ็กซึ่งเป็นพญาปกครองเมืองคือจะว่านี่ล่ะ
โอ้เป็นพญาบ่นี่ดิฉันขอโทษเด้อถ้าเว้าจ้าล่วงเกินพญาไป
บ่เป็นหยังดอก คุณบ่ได้เว้าหยังผิดนะ เอาจั่งซี้บ่ ถ้าคุณบ่มีบ่อนอยู่ คุณไปอยู่ในวังนำผมก็ได้ เพราะว่าผมฮักคุณเขาแล้วลิสา
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้สึกหมานอีกแล้ว ดิฉันก็ฮักคุณจ้า
ไปไปไปอยู่ในวังกับผม ไปเป็นเมียของผม ผมจะดูแลคุณตลอดชีวิต
ไปจ้า ดิฉันก็จะดูแลคุณไปตลอดชีวิตเช่นกันจ้า
หลังจากนั้นพญาบิ๊กแบ็กกับลิสาก็ได้อยู่กินนำกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้ ขอบใจทุกคนเด้อที่รับฟังรับชมจนจบ และก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆในเด้อครับเด้อ